ในช่วงนี้นะคะ ครูฮวงเนี่ยนะคะมี ห้าคำซึ่งถือว่าเป็น ห้าคำเกินจริตฝรั่งไม่ชอบค่ะนะคะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนไทยจะนึกว่าฝรั่งเนี่ยชอบพูดอะไรที่มันตรงไปตรงมา แต่การตรงไปตรงมาเนี่ยนะคะอยู่ภายใต้ขอบเขตก็คือความสุภาพนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นการทำงานเนี่ยนะคะความสุภาพต้องมาอย่างแรกเลย แล้วก็ professional มาด้วย การใช้คำเนี่ยนะคะที่มันซ้ำซ้อนหรือใช้คำที่มันเยิ่นเย้อเนี่ยนะคะฝรั่งเขาจะมองว่าเกินจริตของภาษามากเกินไปคำแรกเลยนะคะ three a m in the morning ถ้าเราใช้คำว่า A M แล้วเนี่ยนะคะไม่จำเป็นต้อง in the morning ละ A M มันมาจาก ante meridian ก็คือก่อนบ่าย การที่เราใช้ ante meridian มันก็เป็นการบอกแล้วว่าเป็นตอนรุ่งสางนะคะก่อนที่จะถึงเที่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำว่า in the morning เลยค่ะ ต่อมาคำที่สองนะคะก็คือคำว่า absolutely essential absolutely essential เนี่ยมันสำคัญในคำว่า essential อยู่แล้วนะคะ essential แปลว่าสำคัญ เมื่อมีคำว่า essential แล้วเนี่ยนะคะไม่ต้องใช้คำว่า absolutely แล้ว เราสามารถที่จะพูดว่า is this essential ได้เลย แล้วมันก็จะสื่อความหมายว่าเป็นสิ่งสำคัญมากคำที่ สาม ค่ะ actual fact fact เนี่ยแปลว่าในสิ่งที่เป็นจริง actual ก็คือเป็นจริง มันกำลังซ้ำซ้อนกันดูแล้วมันผิดจริต ต่อมานะคะคำที่ สี่ ค่ะ คือคำว่า at this present point in time ใช้คำแบบนี้มันดูเยิ่นเย้อเปลี่ยนเป็นคำว่า now สั้นๆเลยนะคะนอกจากนั้นนะคะคำที่ ห้า ก็คือคำว่า depreciated depreciated เนี่ยนะคะแปลว่าเสื่อมราคาหรือลดราคา ลดราคาอันนี้ไม่ได้ลดราคาขายให้มันราคาถูกลงนะ ในการที่เราพูดถึง depreciate เนี่ย หลาย ๆ ครั้งเราจะได้ยินคนพูดว่า depreciate in value ซึ่งคำว่า in value เนี่ยเป็นคำที่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะคะ เพราะว่า depreciate มันก็บอกอยู่แล้วว่าค่ามันเสื่อมลง ไม่ว่าจะเป็นเราจะบอกว่า the land property depreciated nowadays นะคะว่าเนี่ยราคาที่ดินเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเสื่อมราคาลงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า in value แล้วนะคะห้าคำง่าย ๆ ค่ะ ไม่ควรจะใช้ติดปาก เพราะว่ามันเกินจริตของภาษาอังกฤษแล้วจะทำให้นายฝรั่งเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำไมคนคนนี้ชอบพูดอะไรซ้ำไปซ้ำมานะคะ ในช่วงนี้นะคะก็เป็นทริคเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ ที่ให้ท่านผู้ชมลองไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ